มาดู นกเขามาออกลูกออกไข่อะไรตรงนี้นะครับ หลังคาบ้าน ไปดูว่าอยู่ไหม ต้องใส่ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ มีลูกอยู่สอง มีไข่อยู่สองฟอง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แม่เจ้าไปไหน ฮะ แม่เจ้าไปไหน บัดดี อยู่กันสองพี่น้องนี่ครับ แม่ไม่อยู่ครับ ตอนแรกเห็นไข่ไว้สองฟอง ว่าไง แม่เจ้าไปไหน หืม แม่เจ้าไปไหน นี่นะครับ มาออกไข่แล้วก็อยู่บนหัวเสา หลังคาบ้านนะครับ ร้อนก็ร้อนอยู่ได้ยังไง หลังคาก็ร้อนนะครับ จ๊ะเอ๋ ไปไหนแม่เจ้าไปไหน ฮะ แม่เจ้าไปไหน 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 แม่ไม่อยู่บ่ แม่ไปหาอยู่หากิน แม่ทิ้งหนูไว้สองตัว โอ้ จ๊ะเอ๋ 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 นอนดีๆนะ อย่าเดินเพ่นพ่านนะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเสานะ ดูนะครับ หัวเสา ดูนะครับ ไม่มีที่จะออกหลัง นะครับ อยู่บนหลังคาบ้านนะครับ คราวก่อนนี่ก็ มาออกอยู่ตรงโคมไฟนะครับ ก็เลยเอาฝามาปิด ต่อก่อนไม่ได้ปิดฝาโคมไฟครับ มาออกไข่แต่ตรงนี้นะครับ แต่งวดนี้มาที่ เดี๋ยวแม่เขาก็คงกลับมาครับ หาอยู่หากินแถวนี้นะครับ หรือว่าทิ้งลูกทิ้งเต้าไปแล้ว ไม่ดีเลยนะแม่เนี่ย ไม่อยู่กับลูกกับเต้าเนี่ย ไปไหนไม่รู้ครับ ไม่เจอ ครับ อยู่เฝ้ากล้องวงจรปิดอยู่นี่นะครับ